สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ TCM นะครับเป็นรุ่น L สิบสาม มาแนะนำให้ชมกันนะฮะอ่านี่นะครับตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ลูกค้าเนี่ยนิยมชมชอบกันอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตามสไตล์รถตัก TCM แบบนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างดูแลรักษาง่ายนะครับเพราะว่าเขาใช้เครื่องยนต์เหมือนกับหกล้อสิบล้อบ้านเรานะครับอ่าตัวนี้ก็เช่นกันเป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu นะครับแต่ว่าที่ผมพาขึ้นไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขามีออปชันพิเศษมาอีกอย่างหนึ่งนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นออปชันสเปคแขนยาวพิเศษมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับอ่าสเปคแขนยาวพิเศษนะตัวนี้เนี่ย rare item มากๆนะครับนานๆเนี่ยจะมีเข้ามาสักคันหนึ่งนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับถ้าเกิดเขายกแขนขึ้นสูงสุดนะครับวัดจากตะขอสลักนะฮะ ลงมาถึงพื้นเนี่ยเขาจะสามารถยกได้สูงถึงสามเมตรเจ็ดสิบนะครับอ่านี่นะฮะก็เป็นข้อดีของรถแขนยาวพิเศษนะลูกค้าท่านใดที่เอาไปตักขึ้นยุ้งขึ้นแผนสูงเนี่ยตัวนี้ได้เปรียบแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาขนาดยางของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นยางเบอร์ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นะครับซึ่งจะเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์ L สิบสาม แบบนี้นะครับนี่นะฮะเนื้อตัวสวยนะครับแขนเขินเนี่ยไม่มีรอยร้าวรอยดามอะไรนะครับเนี่ยนะเนื้อตัวสวยไม่ผุนะครับหัวกงหัวเก๋งสวยหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูระบบเกียร์กันนิดนึงนะครับตัวนี้ระบบเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดาเลยนะครับ manual นะฮะดูแลง่ายนะครับ นี่นะครับอ่าสภาพเกียร์มาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ L สิบสาม นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะอ่าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับอ่าแล้วก็เครื่องของเขาเนี่ยตามที่ได้บอกไปเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ Isuzu นะครับ สี่ บี จี หนึ่ง นะครับผมแน่นอนพวกเอาลงอะไรเนี่ยหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาถูกแน่นอนนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับ อ่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์นะครับนี่นะอ่าสภาพยางเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งเทอร์โบกันหน่อยนะครับ นี่นะครับ อ่าแห้งสวยดีมากๆนะตัวนี้นะครับ นี่นะครับหัวกงหัวเข่งอีกฝั่งหนึ่งไม่ผุนะครับ นะฮะ เรียบเนียนเลยนะครับแขนไม่มีรอยร้าวรอยดามนะบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูสภาพปากภายในกันนิดนึงนะครับ อ่านี่นะฮะ โอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว L สิบสาม คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของที่หน้าบนขับกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับ test กำลังเกียร์กำลังปั๊มให้ดูนะครับเราจะได้รู้ว่ากำลังการทำงานของเขาเนี่ยยังทำงานได้แรงดีอยู่หรือเปล่านะครับไปไปดูกันครับ ถัดขึ้นมานะครับในส่วนของที่หน้าบนขับนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก TCM L สิบสาม คันนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ อ่านี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เนี่ยระบบ control ของเขานะครับจะเป็น control คู่นะนี่นะครับ เป็น control คู่นะครับ ขึ้นลงตัวหนึ่งนะครับแล้วก็คว่ำหงายตัวหนึ่งนะครับ นะฮะอ่าขึ้นลงตัวหนึ่งคว่ำหงายตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนนะครับ อ่า อ่ากดตัวลอยนิ่มๆนะครับตัวนี้นะครับปั๊มก็ถือว่าทำงานได้แรงดีปกตินะครับจังหวะการยกแขนขึ้นลงเนี่ยก็ตามไม้ตามมือดีปกติหมดเลยนะครับ นะ อ่าเป็นแขนยาวพิเศษนะสามเมตรเก้าสิบนะครับเอ้ยสามเมตรเจ็ดสิบขออภัยนะ เนี่ยนะครับแรมเปิงแรมปั๊มเนี่ยทำงานได้แรงดีปกติหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะมีมาทั้งหมดสามเกียร์นะครับเดินหน้าสามถอยหลังสามนะครับตัวนี้นะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวมาลองระบบเกียร์กันนิดนึงนะครับเริ่มจากเกียร์หนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูเลยนะครับ อ่าอ่าเดินหน้าไปหน่อยนะครับ อ่าเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะฮะ เกียร์สามนะครับ เนี่ย อ่าเกียร์ก็ถือว่าทำงานได้แรงดีปกติหมดเลยนะครับแล้วก็จังหวะการเปลี่ยนโกเปลี่ยนเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำได้ smooth และก็นิ่มดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลองถอยหลังกันบ้างนะครับเกียร์หนึ่งนะฮะ เกียร์สองนะฮะ ปูดไปแล้วนะครับเกียร์สามนะครับ อ่า โอเคเลยนะเกียร์เกิงเนี่ยแรงดีปกติหมดเลยนะครับจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ก็นิ่มดีมากๆนะครับเบรกก็ดีนะครับเหยียบทีเดียวอยู่เลยนะครับ เนี่ยนะพวงมาลัยก็นิ่มนะครับหมุนมือเดียวได้แบบสบายๆชิวๆเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่า โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพที่นั่งด้านบนคนขับนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัวรถตัก TCM L สิบสาม คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก TCM L13 คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะฮะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาขับ test มาลองดูตัวจริงที่หน้าร้านแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับอยากจะมี location ที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่าคันนี้ก็มาสวยนะฮะเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานแน่นๆแรงดีปกติหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเขาได้สเปคแขนยาวพิเศษสามเมตรเจ็ดสิบแบบนี้จากโรงงานด้วยนะครับอ่าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัวรถตัก TCM L13 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะและก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ